สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงออกปีพศสองพันห้าร้อยสามจังหวัดเพชรบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายเลยนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมจะแพงมากเลยนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไว้เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมตรงกลางฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดผมนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมโค้งขึ้นไปนะครับผมโค้งขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดผมนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะเป็นเส้นลวดโค้งนะโคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆเลยนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะโค้งคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวงองูเนี่ยตรงตัวเส้นลวดตัวงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยื่นลงมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆคมลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวงองูนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยตรงเส้นลวดตัวงองูเนี่ยจะมีเส้นต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสระอุเนี่ยตรงเส้นลวดตัวสระอุเนี่ยเขาจะติดกับขอบด้านในนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสระอูบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับผมจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงบริเวณตรงปลายเส้นลวดจีวรเนี่ยจะเป็นปลายเส้นลวดคู่กันขนานกันลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงนี้จะเป็นเส้นลวดเดี่ยวนะครับผมแต่ตรงปลายด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดคู่ขนานกันลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดจีวรมุมล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเดี่ยวนะแต่ตรงปลายด้านบนเนี่ยตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดคู่ขนานกันลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้านะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเห็นไหมครับผมตรงปลายเนี่ยจะเป็นเส้นแตกนะครับคู่ขนานกันลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นผิวเหรียญเนี่ยก็จะตึงนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมพื้นผิวเหรียญมุมเฉียงล่างฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไว้เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะเห็นไหมครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมทะลุขอบออกมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะทะลุขอบออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังนะเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะทะลุขอบออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยด้านใต้เส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับเป็นก้อนเล็กๆนะครับผมแล้วก็จะมีขีดลงมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงใต้เส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้แล้วบริเวณตรงก้อนเนี่ยจะมีเส้นแตกบางๆลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆเลยนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองนะมุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นปลายแหลมนะครับยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดคมเลยนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะทะลุขอบนะครับผมแล้วจะมีขีดสั้นๆนะครับยื่นออกมานะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงปลายเนี่ยตรงขอบเนี่ยจะมีขีดนะครับผมสั้นๆนะครับยื่นออกมาลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงบริเวณตรงกลางเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงกลางเส้นลวดอักขระเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นปลายแหลมนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับผมปลายแหลมลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะผมได้ทิ้งลิงก์ไว้เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะเห็นไหมครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยจะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนูนคมนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหลังของผมเท่านั้นนะะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้าย ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายเลยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ มุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกเนี่ยในความเข้าใจของผมเนี่ยเหรียญเนี่ยจะไม่หนามากนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะเหรียญเนี่ยจะบางกว่านี้อีกนะครับผมมูลค่าเนื้อเงินเนี่ยจะแพงมากนะราคาเนี่ยหลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมมีการซื้อขายกันจริงนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ย รีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ